สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพบกับรายการ SATA Talk นะครับจากเพจ SATAAUTO ครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านของลูกค้านะครับย่านสุวินทวงศ์นะครับมีนบุรีนี่เองครับ และวันนี้นะครับจะขอเรียนเชิญคุณนพคุณครับเป็นตัวแทนจาก SATA ประเทศไทยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็อยากให้คุณนพช่วยแนะนำเกี่ยวกับตัว SATA ประเทศไทยหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างประวัติความเป็นมาครับผม
ครับสำหรับ SATA นะครับแบรนด์ SATA เนี่ยก็อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของบริษัท Apex Tool Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตสินค้าในกลุ่ม Hand Tool Power Tool รายใหญ่ของโลกนะครับ
ครับ
บริษัทแม่เนี่ยตั้งอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ สำหรับแบรนด์ SATA เนี่ยเราเข้ามาทำตลาดที่ไทยเนี่ยเกือบ20 ปีแล้วครับ
แล้วปัจจุบันนี้นำเข้าภายใต้บริษัทธีรวัฒน์เครื่องอัดลมนะครับเนาะ
ครับ ครับในปัจจุบันนี้ของสินค้าของ SATA เองเนี่ยมีมากกว่า 4,000 รายการนะครับโดยกลุ่มสินค้ากลุ่มหลักกลุ่มหนึ่งของเราที่เราภาคภูมิใจก็คือสินค้าในกลุ่มของ
ครับผม ครับ
Auto Equipment นะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ อย่างที่เราเห็นเครื่องตั้งศูนย์อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณนพนะครับ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาพบกับพี่เจ้าของร้านกันเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับก็จะมาสอบถามนิดนึงครับว่า
ครับผม
ปัญหานะครับที่เราต้องมาตั้งศูนย์ถ่วงล้อหรือว่าหลังจากการเปลี่ยนยางเนี่ยพี่เริ่มแรกเลยแล้วกันเอาจากที่เวลาเราเปลี่ยนยางเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างครับ
ครับผม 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 ก็จริงๆแล้วนะครับยางก็หมดอายุถ้าหมดอายุปุ๊บเนี่ย
ครับ
องศามันไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนยางใหม่พอเปลี่ยนยางใหม่ปุ๊บด้วยอายุของรถนะครับน็อตมันอาจจะหลวมปีกนกอาจจะหลวมเราก็ต้องมาดูแก้ไขกัน
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับในเรื่องของศูนย์นะครับถ้ารถใหม่ๆก็อาจจะดูนิดๆหน่อยๆไม่เยอะมากนะครับแต่อย่างรถเก่าเราก็ต้องดูแลทุกจุดนะครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการตั้งศูนย์
แล้วเวลาถ่วงล้อนี่เราถ่วงเพื่ออะไรครับ
แล้วถ่วงเพื่อให้มันนิ่งครับนะพวงมาลัยไม่สั่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพวงมาลัยเนี่ยมันจะตั้งตรงถ้าเราตั้งศูนย์เรียบร้อย
ครับ อ๋อปกติเวลาเราขับรถพวงมาลัยเอียงซ้ายเอียงขวาถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งศูนย์ใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพึ่งเจ้าเครื่องตั้งศูนย์นะครับเพื่อให้พวงมาลัยมันตรงนะครับแล้วก็ไม่กินยาง
ครับผม ครับผม
ครับผม
สุดท้ายเลยนะครับพี่
ครับผม
ประสบการณ์การใช้เครื่องตั้งศูนย์ของ SATA เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ใช้ดีครับนะใช้ดีมากก็ครั้งเดียวก็ผ่านเลยนะครับ
อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องขึ้นมาซ่อมหลายรอบนะครับเพราะว่าองศาทุกอย่างได้หมด
ตั้งให้ลูกค้าไปคือจบเลยไม่ต้องมาแก้ใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฝากร้านนิดนึงครับพี่
จบเลยครับผม ครับร้านอยู่นะครับปากซอยมังกรนะครับมีเครื่องตั้งศูนย์นะครับบริการให้เรียบร้อย
ครับ
แม็กยางทุกอย่างครบเลยช่วงล่างจัดทำหมดทุกอย่างนะครับนะโดยปกติแล้วเราทำช่วงล่างแม็กยางเราก็ต้องตั้งศูนย์อันดับสุดท้ายเลยนะครับ
ครับ อ๋อตั้ง
แต่เรา
ท้าย
ครับสุดท้ายเลยคือจบปิดงาน
ครับผม
ให้ลูกค้า
พอลูกค้าที่เลี้ยวมาร้านพี่เนี่ยก็คือทำได้ทุกอย่างเลยคือซ่อมช่วงล่างเปลี่ยนแม็กยางเปลี่ยนโช้คนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์นะครับคือเสร็จออกไปขับได้สบายเลยครับ
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยครับผม ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
และสุดท้ายนี้ครับขอฝากไว้นะครับสำหรับใครที่นำรถเข้าซ่อมช่วงล่างเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็ก หรือว่าเปลี่ยนโช้คนะครับขอให้นำรถเข้าตั้งศูนย์ทุกครั้งนะครับเพื่อการใช้งานที่ smooth มากขึ้นนะครับหรือว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและสำหรับเครื่องตั้งศูนย์ SATA ตัวนี้ครับเป็นเครื่องตั้งศูนย์ระบบ3มิติครับใช้เทคโนโลยีจากประเทศสหรัฐอเมริกาภายใต้การผลิต SATA นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการชมสินค้าหรือว่าทดลองใช้งานสินค้าจริงของ SATA นะครับสามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่สาขามีนบุรีของเรานะครับอยู่ตรงแยกหทัยราษฎร์นะครับก็เปิดให้บริการจันทร์ถึงเสาร์ครับตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสินค้าของเรานะครับก็โปรดรอดูนะครับใน EP ถัดไปนะครับว่าเราจะมีสินค้าอะไรมาแนะนำแล้วก็มีร้านลูกค้าที่ไหนมาแนะนำครับสวัสดีครับ